นี่ค่ะ
เมื่อยี่สิบห้าดอกแล้วนะครับ ก็ให้ทำอีกถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งค่ะ
พอได้ถุงหนึ่งสมมติได้หนึ่งถุง
สมมุติเนาะ สมมุติได้ถุงหนึ่งแล้ว
อ่า
เชือกแถวเชือกฟางอยู่หลัง
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งแล้วเราก็หันขวัญมันเข้าจั่งซี้เด้อ
เออ ประกบ
ขวัญตัวนี้กับขวัญทางนี้ให้มันอยู่ให้มันประกบกันบ่ได้เอาดอกมาซ้อนกันจั่งซี้เดะสมมุติบ่บ่คักเอาอีกกันถุงหนึ่งบ่คักบ่เป็นหยังค่ะ สมมุติว่า
อันนี้คือการสอนการแพ็คดอกนะครับในโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ
สมมุติว่า โอเคตัวนี้มันสิเอียงแล้ว
คุณ กรุงจากม่วงสามสิบนะครับซึ่งเป็นแม่สวน
อุ้ยอุ้ย
ได้เข้ามาสอนที่อำเภอเขมราฐ
อุ้ย
เอามาครบสีได้
นะครับ แล้วก็ทางผู้ตัดดอกก็ได้มานั่งฟังอยู่ใน เพิงพักนะครับนั่นคือสวนดาวเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปดเก้าแปด
อันนี้ข้อยบ่
เก้าห้า ครับ
บ่ได้คือบ่ได้บอกว่าเบอร์ใดเด้อคือสมมุติว่ามันเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับ